สองคนนั้นไปกันนานจัง ไม่รู้ซื้อของแล้วไปไหนกันต่อหรือเปล่า
พี่เกลจงใจให้เขาไปด้วยกันใช่ไหม ทำไปทำไมเนี่ย
ทำไม เธอจะกลัวอะไรนักหนาเนี่ยแต่แค่เขาไปซื้อของด้วยกัน มีอยู่แค่เหตุผลเดียวเท่านั้นแหละที่เธอจะกลัว คือเธอไม่เคยแน่ใจในตัวชินเลย ไม่สิ เธอต้องแน่ใจ แน่ใจมากๆด้วย ว่าต่อให้ไม่มีเรน เขาก็ไม่มีวันรักเธอ เลิกหลอกตัวเองเลิกหลอกคนอื่นได้แล้ว
เราไม่ได้หลอกใคร
เหรอ และไอ้เรื่องที่ไปบอกเขาว่าชอบนั่นชอบนี่เหมือนเขาซะทุกอย่างเนี่ย ไม่ได้เรียกว่าหลอกเหรอ ไหนเจอเรื่อง ที่เธอปล่อยให้เรนตาย วันนั้นเขาไลน์มาลาตายไม่ใช่เหรอ แต่เธอก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจ
เราไม่อยากพูดเรื่องนี้
เธอไม่คิดจะบอกชินด้วยซ้ำคนเราอะ ต่อให้เกลียดแค่ไหน
ก็บอกว่าไม่อยากพูดเรื่องนี้ไง
ถ้าชินรู้เรื่องเขาจะว่ายังไง
ไปแล้ว